ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมฟรีไฟกับพ่อ หญิงนะครับ
หิมะปลาหัว
ปาหัวใส่ใคร
โอ้ยปลาไม่ทัน
ปาใส่ใคร ปาใส่ใคร
ปลาใส่ใครก็ได้
ปาใส่หนูแน่เลย
เดี๋ยวพ่อไปตั้งค่าใหม่ก่อน
1 2
พ่อ บทที่มันมีสองตัว มีสีน้ำเงินกับสีชมพู มีสีน้ำเงินกับสีฟ้ากับสี
โดดเลยวีเบาเสียงี
ม สีน้ำเงินกับสีชมพู
โอ้มีคนโดดอยู่ข้างหน้าโอ้มีคนโดดเต็มเลยนะวะ
นี่เหรอ
ดูสิบนหัวเราคนโดดเต็มเลย เอาแล้ว เก็บอาวุธปืนให้เร็วเลยนะ
ก็นี่ไงที่เนี้ย พอกดยากเลย
ได้แล้ว
ถ้าหนูดูของไปด้วยหนูก็ดูไปด้วย
พ่อหนูยังไม่เจอปืนเลย
เขาก็ไม่เจอนะว่าก็ไปฝั่งนั้นสิ
เจอเหรียญ ไม่ตกใจ
เราฝั่งนู้นเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
โอ้ใครยิงพ่อเนี่ย
พ่อเห็นยัง
เขาอยู่ในบ้านอ่ะ
พ่อล้มยังไงฮะ
ยัง เห็นแล้วเห็นแล้วเรายิงมันแล้วใช่ไหม
ยังเลย
อันนี้แค่นาวาหรือใคร
คนอื่นยิง
ใช่เหรอ
นั่นไงนั่นไงบอกแล้ว
เอากระสุนหมดโอ้หนีลูก โอ้กระสุนหมด
ตรงที่นี่พอดีเลย
เอาใหม่ไปโดดไกลๆหน่อย
พ่อเดี๋ยวไม่เป็นไรหนูเจอที่ซื้อของ โอ้ย
ตายยัง
กดออกเลย
พ้น
พ่อป้ามึง ไอ้ หมด อะไรเนี่ย พ่อป้ามึงนะ
ได้ยัง
ป้ามึงนะ
แป๊บนึงทำไมอ่ะ